Club Gig Talk Live Your Life กับผมอนิตโอสถานุเคราะห์ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับเข้าสู่ Club Gig Talk Podcast นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงอารมณ์หนึ่งของมนุษย์ที่เราจะต้องมีกันทุกคน อารมณ์นี้ภาษาอังกฤษใช้คำว่า fear หรือภาษาไทยเนี่ยใช้คำว่ากลัวนะครับ มนุษย์ทุกคนครับมีความกลัวติดตัวมาตั้งแต่เกิดตั้งแต่กำเนิดอยู่ละนะครับ เพราะว่ามันเป็นอารมณ์พื้นฐานที่สุดของมนุษย์ที่ทำให้มนุษย์เนี่ย survive นะ หรือว่าอยู่รอดได้ ไอ้พวกมียีนที่ไม่กลัวเนี่ยนะครับป่านนี้มันก็ตายไปหมดเรียบร้อยแล้ว คิดสมัยสภาพเมื่อหลายๆแสนปีหรือเป็นล้านปีที่แล้วนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่คนเรารู้สึกว่าไม่มีความกลัวเลยนะครับ ดึกๆดื่นๆก็ออกไปเดินเล่นป่านนี้ก็ยังไงถูกเสือเขี้ยวดาบถูกตัวนั้นตัวนี้คาบไปกินหมดแล้วนะครับ ดังนั้นความกลัวเนี่ยมันเป็นจริงๆเป็นอารมณ์พื้นฐานของมนุษย์นะครับที่ทำให้เราเขาเรียกว่า survive หรือว่าอยู่รอด แต่ถ้าเรากลัวจนมากเกินไปเนี่ยมันก็จะทำให้ชีวิตเราไม่มีชีวิตนะครับ มีสำนวนหนึ่งเขาบอกว่า fear เนี่ย does not prevent death นะ it prevents life ก็หมายความว่าความกลัวเนี่ยนะมันไม่ได้ทำให้เราไม่ตายนะแต่มันทำให้เราไม่ได้มีชีวิตอยู่มากกว่า ดังนั้นเราจะเห็นว่าในหลาย ๆ ครั้งสำหรับชีวิตคนเราเนี่ยไม่แปลกที่เราจะตื่นมาพร้อมกับความรู้สึกว่ากลัวนั่น กลัวนี่ กลัวคนไม่รักกลัวแฟนมีชู้ ทุกวันนี้อยู่ดีๆ ก็ไปเขาเรียกว่าจินตนาการแล้วก็กลัวขึ้นมา แล้วถ้าเขาไปเจอคนนั้นล่ะถ้าเขาไปเจอคนนี้ล่ะถ้าอีก10 ปีก็ทิ้งเราล่ะนะแล้วก็อีกหลาย ๆ อย่างเราก็เลยไปสร้างไปโฟกัส แล้วก็ทำให้เกิดอารมณ์นี้ขึ้นมาอยู่ในตัวเรา ดังนั้นเขาบอกว่าถ้าเราจะดิวนะกับความกลัวเนี่ยนะครับ อย่างแรกเลยที่เราจะต้องดูวิธีขจัดมันก็คือว่าเราต้องดูแล้วเราต้องถามตัวเองว่าเวลาเรามีอารมณ์นี้ขึ้นมาเนี่ยว่าคุณกลัวนั่นกลัวนี่กลัวจะหมดตัว กลัวบริษัทจะไปไม่ดี กลัวยอดขายจะไปไม่ได้ กลัวแฟนจะมีคนอื่น กลัวลูกจะติดยากลัวนั่นกลัวนี่เขาให้หา worst case scenario ขึ้นมาก่อน ก็คือเรื่องที่เลวร้ายที่สุดสำหรับเรื่องนี้ที่จะเกิดขึ้นมาได้ มันคืออะไร สมมุติว่าคุณบอกกลัวแฟนจะไปมีชู้เดี๋ยวเขาจะไปมีชู้จะไปมีคนอื่น แล้วเขาก็จะทิ้งเราไป คุณก็บอกแล้ว worst case อะสิ่งที่แย่ที่สุดสำหรับเรื่องนี้มันคืออะไรที่มันจะเกิดขึ้นก็คือเขาไปคุณก็เขียนขึ้นมาเลยนะ เพราะว่าบางทีเป็นนั่งจินตนาการอย่างเดียวเนี่ยเดี๋ยวคุณจะโฟกัสเรื่องราวมันฟุ้งเฟ้อไปใหญ่โต เขาบอกให้เขียนขึ้นมาด้วย เราก็เขียนขึ้นมา พอเราเขียนขึ้นมาปุ๊บเราก็จะเจอว่าสิ่งที่เรากลัวที่สุดก็คือแฟนไป แฟนไปแล้วเป็นยังไงล่ะ เราก็อยู่คนเดียวนะครับ หรือกลับไปอยู่กับพ่อแม่อยู่กับเพื่อน อยู่กับฝูง หรืออยู่กับชีวิตตัวเอง แล้วมันเป็นยังไงล่ะ กับการที่ต้องไปอยู่กลับไปอยู่บ้านคุณพ่อคุณแม่หรือบ้านตัวเอง หรือการเริ่มเดินทางกับชีวิตใหม่ คุณสามารถเขียนตรงนี้ให้มันดีก็ได้นะ เขียนตรงนี้ให้มันชั่วก็ได้นะ แต่คนส่วนมากจะมโนแล้วก็คิดเป็นเรื่องที่มันเลวร้ายไปเรื่อยๆ ซึ่งจริงๆนะถ้าคุณคิดให้มันดีนะมันก็ดีได้นะครับ เพราะว่าบางคนเขาก็บอกว่า the end it's just a new beginning จุดจบของบางสิ่งบางทีมันก็เป็นแค่จุดเริ่มต้นของบางอย่างเสมอที่คุณเป็นคนกำกับ และคุณสามารถทำให้มันดีได้ด้วยตัวคุณเอง ดังนั้นถ้าคุณเขียน worst case scenario ขึ้นมาแล้ว สุดท้ายเลยในหลาย ๆ เรื่องทุกเรื่องนะครับ มันจะไปจบที่คำเดียวเท่านั้นแหละ มนุษย์เราไม่กลัวอะไรหรอกมากกว่าความตายนะครับ สมมุติกลัวเป็นมะเร็งกลัวสุขภาพกลัวนั่นกลัวนี่นะครับ สุดท้ายมันก็จะไปจบว่าซวยสุดของมนุษย์มันคือตายนั่นแหละ แต่เราก็ต้องดูด้วยนะ เราก็ไม่ได้อยู่แบบค้ำฟ้ากันทุกคน มนุษย์สุดท้ายแล้วเราก็ต้องมีวันจากไปด้วยสัจธรรม เรื่องทุกเรื่องมันก็มีสัจธรรมของมัน ดังนั้นในทางศาสนาพุทธเนี่ยเขาพยายามจะดึงเรานะครับให้ไปคุ้นชินนะให้ไปคุ้นชินกับสิ่งที่เรากลัวที่สุด เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราคุ้นชินหรือเราเข้าใจกับสิ่งที่เรากลัวที่สุด เราจะไม่กลัวสิ่งนั้น ผมเคยถามอาจารย์หมอดรแพนที่อยู่ใน clubgig เหมือนกันนะครับที่อาจารย์แวะเป็นวิทยากรมาเป็นระยะระยะให้ความรู้พวกเรา ก็ถามอาจารย์เพราะอาจารย์มี จบทางด้านเป็นด็อกเตอร์ทางด้าน neuron ด้วยนะครับก็เกี่ยวกับด้านสมองด้วยอะไรด้วย ก็ถามว่าแล้ววิธีจะดีลกับความกลัวเนี่ยต้องทำไงดีครับอาจารย์ อาจารย์บอกต้อง face มัน แล้วอาจารย์ก็ยกตัวอย่าง ตัวอาจารย์เองกลัวที่สุดคือหนูฮะนะครับ แต่เป็นหมอยังไงก็ต้องผ่าฮะก็ต้องมีการผ่าหนู คิดสภาพว่าคนกลัวหนูต้องไปผ่าหนูที่สุด อาจารย์ก็บอกแรกๆก็ไม่รู้จะทำยังไง แต่ถ้าแต่ไม่ทำเรียนไม่จบนะครับ ก็ใส่ถุงมือนะครับ ใส่2ชั้นเลยนะครับ แล้วก็ค่อยแบบอีอีไปเรื่อยๆ แต่สุดท้ายถ้าคุณ face มันไปเรื่อยๆ เดี๋ยวสักพักคุณก็จะเกิดความมันก็ไม่มีอะไรนี่หว่านะครับ แล้วคุณก็จะเกิดความเขาเรียกว่า คุ้นชิน แต่ก็ยอมรับอาจารย์ก็ยอมรับแบบก็ไม่ได้ถึงขนาดรักหนูนะนะคะ แต่มันก็ เรียกว่าก็ทำได้ ดังนั้นชีวิตมนุษย์พวกเราทุกคนณวันนี้เนี่ยอะไรก็ตามที่คุณคิดว่าคุณกลัวที่สุดเนาะคุณลองเขียน worst case scenario ขึ้นมา แล้วลอง face มันดูลองคิดถึงเรื่องนี้ดู อย่างสมัยนี้คนไอเขาเรียกว่ามีคอร์สพวกไปซ้อมตายนะคุณเคยได้ยินไหมเรียกว่าตายก่อนตาย คุณลองเข้าไป Google ไปก็ได้นะครับ แล้วก็บอกว่าเรียกว่าคอร์สอบรมอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ตายก่อนตายก็จะขึ้นมาเต็มเลย เพื่อที่ให้เราเนี่ยไปนั่งเหมือนกับว่าลองดูนะครับว่าถ้าเกิดว่าสัจธรรมเรื่องนี้เกิดขึ้นในชีวิตเราจริง ๆ แล้วเนี่ยเราจะ face มันอย่างไร เราจะคิดกับมันอย่างไรนะครับ แล้วเราจะทำอย่างไร ซึ่งจริงๆก็ตรงจากกับศาสนาพุทธนะคำสวดของบาลีนะครับ ถ้าคุณแปลออกมาหลาย ๆ ครั้งเราจะพบว่าเรามีการเกิดเป็นธรรมดา เรามีการเจ็บเป็นธรรมดา เรามีการแก่เป็นธรรมดา เรามีความตายเป็นธรรมดา เราจะหลีกเลี่ยงสิ่งเหล่านี้ไปไม่ได้ เราก็จะท่องคำเหล่านี้เรื่อยๆ คำเหล่านี้จริง ๆ แล้วในบาลีหรืออะไรไม่ได้คำศักดิ์สิทธิ์อะไรแบบนั้นนะครับ แต่ถ้าคุณแปลออกมันจะซึมซับเข้าไปทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยสัจธรรมชีวิตมันมีเรื่องพวกนี้อยู่คือเกิดแก่เจ็บตาย การจากไปของทุกๆ สิ่ง มันเป็นเรื่องธรรมดา และถ้าคุณสามารถจะบอกกับตัวเองแบบนี้ทุกวันทุกวันทุกวันได้ แน่นอนว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีincident หรือมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น สิ่งที่คุณเคยบอกกับตัวเองทุกวันมันก็จะกลับมา remind คุณ แล้วก็บอกว่า เอ้ย เรื่องแบบนี้มันเป็นสัจธรรมนะ ที่มันต้องเกิดขึ้นมันเป็นเรื่องธรรมดานะ มันก็จะทำใจได้เร็ว หรือบางคนก็อาจจะเรียกว่าสามารถข้ามผ่านความกลัวหรือความเจ็บปวดนั้นไปได้โดยง่าย The cause of fear นะครับคืออะไรนะครับ The cause of fear อันนี้อยู่ในหนังสือเรื่อง Think Like a Monk ครับคิดอย่างพระนะครับของ Jay Shetty เขาบอก The cause of fear เนี่ยคือ attachment attachment คือการยึดติด และ the cure of fear ล่ะนะครับ cure ไอการรักษาความกลัวอะไรคือ detachment นะครับก็คือการไม่ยึดติดหรือละหรือปล่อย detach มันออกไป อันนี้ของในภาษาอังกฤษเขาเขียนไว้อย่างนั้นนะครับ จริงๆแล้วพอผมนั่งอ่านดูแล้วก็เออก็จริง ในทุกๆเรื่องของความกลัวในชีวิตของเรา มันมาจาก attachment หรือความยึดติดทั้งนั้นเลย ขายของไม่ดี พอไม่มีตังค์แล้วไง พอไม่มีตังค์ก็กลัวว่าบ้านที่เราอยู่ทุกวันนี้ รถที่เราขับทุกวันนี้ สภาพความเป็นอยู่ของเราทุกวันนี้ มันจะเปลี่ยนไป แต่ถามว่าตายไหมมันไม่ตายหรอกนะครับ แต่กลัวมันเปลี่ยนไปนะครับ อาจจะไม่คงสภาพความหรูหราเท่าที่ทุกวันนี้เราเป็นอยู่ได้ อาจจะไม่สามารถคงสภาพการกินอยู่ที่ไปกินกินหรูอยู่สบายโอมากาเสะอะไรแบบนี้ทุกมื้อได้ สิ่งเหล่านี้คืออะไร attachment หมดเลย คือการยึดติด แต่ถ้าเราไม่ยึดติด ฉันก็โอเค ก็ช่วงนี้ ทำมาค้าขายได้ดีทุกพรบอะไรทั้งหลายมันก็ฟูฟ่องในชีวิตเรา แต่ถ้าช่วงไหนมันมีโควิดมีอะไรมาก็สู้ชีวิตตามนั้นไป ตรงไหนก็เรียกว่าตรงไหนก็อยู่ได้ แต่มันก็มีความสุขได้กับชีวิตเรา ถ้าคุณไม่ยึดติด คุณก็เบา มีสามีมีผัวมีลูกมีอะไรก็หมั่นท่องไว้ บอกตัวเองไว้ว่า วันนี้รักกันดีมันก็ดีกันอยู่ แต่จิตใจคนนั้นซ้ายยากแท้อย่างถึง คิดเผื่อไว้ก่อนนะครับสำหรับตัวผมเองเนี่ยจะบอกว่า plan B คือถามว่าทุกวันนี้รักกับแฟนดีอยู่ไหมคิดรักกันดีนะครับก็ไม่แล้วก็คิดว่าจะฝากผีฝากไข้ ส่งผีกัน แต่อีกใจหนึ่งก็จะคิด plan B ไว้ตลอดเวลาว่าถ้าสัจธรรมชีวิตเกิดขึ้น ฉันจะทำอย่างไรกับชีวิต อันนี้แต่ไม่ได้คิดทุกวันนะเพราะคิดทุกวันเดี๋ยวมันก็คลั่งเดี๋ยวมันก็บ้านะครับก็คือเหมือนกับว่านานๆทีถ้ามีเวลาก็ต้องมาบอกตัวเองว่า ถ้าวันหนึ่งเขาไม่อยู่จะด้วยสาเหตุอะไรก็ตาม เราจะดำเนินชีวิตแบบไหน ก็คิดแพลน B ขึ้นมา เดี๋ยวเราคงไปเช่าห้องแบบนี้อยู่นะแบบนี้ให้มันเล็กลง สมมุติรถลาเป็นแบบนี้อาชีพเราก็จะทำแบบนี้แล้วเราก็จะดำเนินชีวิตของเราไปก็สร้างภาพที่มันแบบว่าอยู่ได้อะมันก็มีความสุขต่อไปได้อะไรแบบนี้ คือมันมี plan พอมันมีแพลน B ปุ๊บมันก็ไม่กลัว แต่ความกลัวความเสียใจคนละเรื่องกันนะ ถ้าวันนั้นเกิดขึ้นจริงไอ้ความเสียใจคงมีอยู่แต่มันมีแพลน B อยู่แล้วไงเหมือนเครื่องบินน่ะเราไม่อยากให้เครื่องบินร่วง แต่ถ้าเกิดเครื่องบินไฟไหม้ขึ้นมาแน่นอนเราก็ต้องตกใจเราก็ต้องเสียใจนะฮะแต่ เรามีแพลน B ไงว่าเราจะออกประตูไหน จะวิ่งออกไปปีกไหนนะครับแล้วลงไปแล้วเราทำอะไรต่อ มันก็ไม่ได้กลัวอะไรมากมาย ฝึกอะไรรู้ไหมอย่างนี้เขาเรียกฝึก detachment ก็ฝึกไม่ยึดติด คือฝึกคิดไว้ก่อนเลยว่าถ้าวันนั้นเกิดขึ้นแบบนี้ฉันจะเป็นแบบนี้ ดีกว่าไปนั่งติด GPS วิ่งไล่เขา ว่าเขาจะอยู่ไหน2 ทุ่มถึง3 ทุ่มสัญญาณ GPS หายมันต้องไปกับใครคิดไปคิดมาคิดแล้วได้อะไรคุณพี่ถูกไหมเพราะว่าจับได้แล้วไงต่อ บางคนก็บอกจับได้ก็ไม่กล้าเลิกกลัว ดังนั้นมันไอคิดเรื่องพวกนี้บางทีก็เป็นเรื่องไร้สาระ เราไปคิดถึงจุดจุดหนึ่งไปเลยดีกว่าว่าถ้าไม่มีแล้วเราจะทำยังไงต่อ ก็คือ detachment หรือการปล่อย หรือการละหรือการวาง ในหลาย ๆ เรื่องทุก ๆ ความกลัว ผมเชื่อว่าเอาจริง ๆ แล้วทุกเรื่องแหละมันมาจาก attachment หรือว่าเราไปยึดติด สุขภาพเราไม่อยากจะป่วย เราไม่อยากจะไข้สุดท้ายเรากลัวอะไรกลัวตาย เพราะว่าเราก็รู้สึกถึงความเป็นชีวิตที่ ยังดำรงอยู่ทุกวันนี้นะครับแต่สุดท้ายแล้วเราก็ต้องรู้อยู่แล้วนะว่ามนุษย์เราก็ไม่ได้อยู่ค้ำฟ้าดังนั้นมันก็มีสัจธรรมของมันดังนั้นก็พึงคิดไว้ด้วยวันนี้คุณอายุ40เวลาในชีวิตคุณเหลืออีกกี่พันกี่หมื่นวัน50คุณเหลืออีกกี่พันกี่หมื่นวันนะครับ60อาจจะไม่ได้คุยกันหลักหมื่นวันละต้องคุยหลักพันละ70ก็คุยกันพันต้นๆละดังนั้นเวลามันผ่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆดังนั้นถ้าคุณผู้ฟังคุณกำลังฟังอยู่ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่นะตอนนี้นะครับลองฝึกตรงนี้คือฝึกในเรื่อง detachment เมื่อไหร่ที่ความกลัวเข้ามาหาก่อน worst case scenario หรือเรื่องที่แย่ที่สุดจะเกิดขึ้นกับเรื่องนี้คือเรื่องอะไรบิดมันให้เป็น new beginning นะครับหรือว่าการเริ่มต้นใหม่ของชีวิตได้ไหมหลายเรื่องทำได้หลายเรื่องทำไม่ได้เช่นการจากไปของคนรักอันนี้มันไม่รู้จะบิดยังไงถูกไหมฮะแต่มันก็อันนี้ต้องเข้าใจครับว่าสัจธรรมละว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันมีเกิดขึ้นมีตั้งอยู่และก็มีดับไปเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณคุ้นชินกับสัจธรรมนี้นะครับความกลัวจะลดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเพราะสุดท้ายแล้วไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคุณก็สามารถจะบอกกับตัวเองได้ว่ามันเป็นเช่นนั้นเองดังนั้นในวันนี้สิ่งที่ผมอยากจะบอกกับคุณก็คือมนุษย์พื้นฐานของเรามันมีอารมณ์หนึ่งคือความกลัวอยู่แล้วเพราะมันทำให้ชีวิตเราอยู่รอดแต่อย่าทำให้ความกลัวนี้มาทำให้ชีวิตเราไม่มีชีวิตการใช้ชีวิตอยู่ความกลัวไปตลอดกาลเนี่ยมันเป็นชีวิตที่มันไม่มีคำว่า life อยู่อะนะฮะมันเป็นชีวิตที่ไร้สาระสิ้นดีถอยกลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะดีกว่าอยู่กับ now นะครับถ้าคุณอยู่กับ now เป็นอยู่กับปัจจุบันเป็นมันไม่มีอะไรแย่หรอกและก็เข้าใจสิ่งที่เรากำลังบอกไว้ว่าทุกอย่างมีสัจธรรมของมันเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเข้าใจถึงจุดนี้ได้และฝึกคิดในเรื่องนี้บ่อยๆอ่านบ่อยๆลองคิดดูบ่อยๆ Plan B ลอง create ขึ้นมาบ่อยๆเมื่อเข้าใจมันถึงจุดจุดหนึ่งแล้วคุณจะเห็นมันว่าความกลัวมันก็เป็นแค่อารมณ์หนึ่งที่วิ่งเข้ามาในบางวูบเท่านั้นแหละแต่ถ้าเราสลัดมันออกไปได้แล้วมาอยู่กับปัจจุบันขณะณ moment นี้ได้และทำ moment นี้ให้ดีที่สุดชีวิตมันก็จะไม่มีอะไรน่ากลัวเลย